ปิดท้ายครับไปที่ข่าวเศร้าของแวดวงการ์ตูนนะฮะเมื่อนักเขียนการ์ตูนชื่อดังครับคุณหมูนินจาเสียชีวิตลงนะฮะวันนี้มีข้อความโพสต์เอาไว้ในแฟนเพจนะครับของขายหัวเราะบอกว่าคุณหมูนินจาเนี่ยเสียชีวิตแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีการจัดพิมพ์หนังสือการ์ตูนกระบี่หยามยุทธภพฮะขึ้นเป็นพิเศษเพื่อนำรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายมอบเป็นทุนศึกษาให้กับลูกชายคุณหมูทั้งสองคน แล้วก็เป็นการแสดงความห่วงใยกับคุณหมูเป็นครั้งสุดท้ายฮะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคุณหมูป่วยนะฮะแล้วก็ล่าสุดมีข่าวว่าคุณหมูเสียชีวิตโดยหนังสือการ์ตูน ที่จะมีการ พิมพ์พิเศษนะครับก็จะเป็นเล่มที่ชื่อว่ากระบี่หยามยุทธภพฮะจำหน่ายในราคาเล่มละสองร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่ว่าเขาจะเปิดขายทางออนไลน์นะฮะเป็นที่ website ของบรรลือสารบุ๊กนะครับใครที่สนใจก็ลองเข้าไปที่ website ของสำนักพิมพ์ได้นะครับทยอยส่งให้ทุกท่านเนี่ยนะฮะที่สั่งซื้อหนังสือจนถึงประมาณช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ส่งให้ฟรีนะฮะใครที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัวคุณหมูก็สามารถสั่งซื้อการ์ตูนเล่มพิเศษเล่มนี้ได้ส่วนศพของคุณหมูครับจะจัดเอาไว้บำเพ็ญกุศลนะฮะที่วัดราชบำรุงเพชรเกษมหกสิบเก้าจะมีพิธีสวดเริ่มต้นอาทิตย์นี้นะครับเป็นคืนแรกแล้วจะมีพิธีฌาปนกิจในวันพุธที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ครับ
ครับ ครับ ครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหมูนินจาด้วยครับ